Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ พระศรีรัตน sīsahassa
นอนกันหรือยังวะ มีไผยังมานอนแน่เนี่ย
Yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā
ใครยังไม่นอนบ้างครับ มาคุยกันหน่อย โอ้
Varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi
เซตกล้องก่อนนะครับ เซตกล้องก่อน
Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธ
สวัสดีครับ
รัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ,
สวัสดีครับ มากินข้าวกันนะครับ เติมพลังหน่อย เติมพลังกันหน่อย
Ahaṃ vandāmi dūrato,
โจ๊กนะครับ
Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi.
เข้าไปดูช่องมงคลกกอกด้วยนะครับ ครับผม
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā
กล้องวงจรมีไมค์จริงหรือเปล่า
Aggidānaṃ varaṃ
กล้องน่าจะมีนะครับ ทั้งภาพและเสียงนะครับ ในตัวเลยนะครับ ทั้งภาพและเสียง
Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo
ครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับ
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
เจมส์นอนไหนครับ นี่นะครับ ที่นอนกางเรียบร้อยแล้ว กางที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่าเอ็มไม่ได้ไปร่วมงานที่บุญเหรอ ไปนะครับ ไป เอ็มกลับมากินข้าวนะครับ หิวข้าวนะครับ หิวข้าวแล้วก็กลับมากางเต็นท์นะครับ หิวข้าวแล้วก็กลับมากางเต็นท์นะครับ เพราะว่าสวดมนต์เสร็จก็จะทิ้งตัวนอนเลยนะครับ สวัสดีครับ อู้ คนเยอะอยู่นะครับ นึกว่านอนกันหมดแล้ว ตาชาญกลับแล้วนะครับ กลับแล้ว เรากินข้าวเสร็จก็จะเข้าไปในงานต่อนะครับ หนาวครับ หนาว หนาวมากเลย เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ไม่ขออะไรมากนะครับ กินโจ๊กอิ่มไหมครับ พอได้อุ่นท้องนะครับ พอได้อุ่นท้อง พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ เป็นโจ๊กนะครับ ได้ตัวไหนเนาะ สวัสดีครับ 226 คนดูครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ พิธีก็ยังไม่เสร็จนะครับ 108 จบนะครับ สวด 108 จบ สวัสดีครับ กินข้าวกันหรือยังเนาะ นี่ข้าวเย็นนะครับ ข้าวเย็น ข้าวเย็นนะครับ ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวคุยกับลุงครับ ให้ลุงเข้าไปดูด้วย เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย
Ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho.
ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ หิวนะครับ หิวมาก หิวมากนะครับ ก่อนหน้านี้ใส่ต้มมาม่าไปกับตูมตามแล้วครับ ไม่อิ่มนะครับ ต้องจัดอีก ตาเหลียตน ไม่เป็นไรนะครับ กินง่ายครับ กินง่ายอยู่ง่าย หมดแล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวคุยพี่เหน่ง พี่เหน่งก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุยกับพี่เหน่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ 354 คนดูนะครับ นี่นะครับ ที่นอนกางเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กลัวว่าถ้าสวดมนต์เสร็จดึก กลัวจะขี้เกียจกางนะครับ ก็เลยกางไว้ก่อนนะครับ ก็เลยกางไว้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ 426 ท่าน โอ้ย ยังไม่นอนกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตเช็คไฟก่อนนะครับ เบา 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 ยังมาเสียบไม่ได้เลย นุ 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 ลุงเสียบปลั๊กไฟให้ผมเลย ปลั๊กไฟตัวยาวไหม ปลั๊กไฟตัวยาว ผมนี่พ่วงเข้าเต็นท์ เดี๋ยวเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยว นี่สายเนี่ย สายนี่ครับ
Dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเช็คสายไฟ สวัสดีครับ 500 ท่าน โอ้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับลุงเสือ ครับผม ลุงเสือต่อไฟให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลากไฟเข้าเต็นท์นะครับ สวัสดี 514 คนดูนะครับ สวัสดี 514 คนดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในพิธีต่อนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ลุงอยู่ยากนะครับ รับมาครับผม ฝันดีครับ สวัสดีครับ จ่าครับ สวัสดีครับ เติมพลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่ง บรรยากาศสุดหนาวเย็นนะครับ
Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ
โพสต์พี่ดอนกับจักรีมีนัยยะครับ พี่เอ็มอีกนานไหมครับ 108 จบนะครับ ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปร่วมกับลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเอ็มไปขึ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก็เดี๋ยวไปขึ้นใหม่ที่งานสวดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรื่องที่จะไปดูกล้องนะครับ เดี๋ยวไปดูให้นะครับ เรื่องกล้องแล้วก็เข้าไปดูในช่องของมงคล ช่องของมงคลไอ้กกอก เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเอ็มคุยกับลุงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนที่ไปอยู่กับลุงกับป้านะครับ ในงานนะครับ ขอมีความสุขมากๆ นะครับ สวัสดีครับ